นะครับวันนี้มาตกธรรมชาติกันอีกแล้ว หมายใหม่ หมายปิดครับวันนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามีตัวเปล่า วันนี้เราจะเอาเรือพายไป นู่น เดี๋ยวผมเตรียมเรือครับเดี๋ยวไปเจอกันในบ่อ เดี๋ยวก่อนลงเรือแล้วเช็คข้างๆก่อน น่าจะพอตีได้อยู่ กลิ่นนะ
เก่าแบบ มันไม่มีคน
หลังจากแห้วไปหลายไม้ เรามาดูหมายนี้กัน ว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง ลงเรือมาแล้วครับตอนนี้ เช็คไปที่กลางน้ำก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม้แรก น้ำก็ไม่ลึกมากครับประมาณสัก 2-3 เมตร โอ้ยโด่งไปไหน เป็นงานทีเด็ดมหาชนแล้วกันครับ ปลายยาง แบกหลัง ใบสปิน ปล่อยให้จมไปแล้ว แล้วก็ค่อยๆลากมาช้าๆ มีตัวมันต้องโดน อันนี้ไม่เคยพลาด สงสัยวันนี้จะพลาด อุ้ย ทำไม เก็บสายเป็นแบบนี้ อ๋อ ตายแล้ว น็อตถอน ผมถอนเลยตอนนี้เนี่ย อือหือ งานเข้า มันจะเอาอะไรขันเนี่ยทีเนี้ย น็อตมันถอน น็อตมันถอนครับตัวนี้ น็อตมัน ถอยหลัง นี่ DIY เลย ใบสปรินนะครับ ขันเข้าไป อ๋อ น่าจะอยู่ละ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยขันใหม่ นั่นนะครับ หาของรอบตัวมาใช้ โดนแล้วครับ โอ้โห มันกัดตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห กัดเบาๆ กัดเบาๆ โอ้โห ตัวเล็กอยู่ โอ้ย ไม่แห้วแล้ววันนี้ ไม่แห้วแล้ววันนี้ รอดแห้วแล้วครับผม รอดแห้ว อุ้ย หลุดเลย นี่ฮะ รอดแห้วแล้วครับ ค่อยยังชั่ว ชื่นใจหน่อยครับ มีกำลังใจขึ้นมานิด หนึ่งแต้มฮะ ลุยกันต่อ ปรับกล้องก่อน มันกัด เบามากตอนตัวมันเล็ก ไม่เล็กนะประมาณสัก3 ขีด น่าจะได้ โอ้หายากจริงครับปลาช่อนที่นี่ เดี๋ยวไปตรงที่เดิมนะ ขออีกทีขออีกที กัดเกือบไม่รู้เรื่องคิดว่าติด รากไม้ ติดต่อแน่ ไม่น่าจะใช่ โอ้ยนี่ใช่แน่ ดึงหัวทิ่มเลย โอ้แต้มที่สองมาแล้วโอ้โหแต้มที่สองอุ้ยอุ้ย หลุด ในเรือพอดี หลุดในเรือพอดี โอ้ยไม่แห้วแล้วครับวันนี้ นี่ฮะฝูงมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห กัดตะคิดว่าไซโล พองัดขึ้นมาโชว์ไซส์2 ขีด เดี๋ยวเอาเกล็ดออกก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนมันจำเกล็ด เพื่อนมันได้2 แต้ม วันนี้2 แต้ม ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลายังมีเวลา ใส่ปลาเข็มอะใส่น่ารักดุกดิกดุกดิก ไม่ได้เอาลูกอมมา ลองดูกระดี่กัน ไก่ชน หมาย แบบนี้ต้องลองแปลกๆ อยู่ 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 โอ้โหสู้ สู้ ไซส์ไหนโอ้สู้ โอ้ยมีไซส์อันนี้มีไซส์ไซส์ใหญ่ขึ้น โอ้ย โอ้ตัวนี้มีไซส์เลย โอ้มีไซส์เลยครับอันนี้ โอ้ยหลุมมันอยู่ตรงนี้หลุมมันอยู่ตรงนี้ เราไปหาอะไรอยู่ทางนู้น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวปลาใส่ถังก่อน เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยฮะจนกว่าจะโดน ใจมัน แต่น้ำหมายเราไม่รู้อะ เดี๋ยวกัน เอาปลาใส่ถังกัน โอ้ย อึ๊บ ตัวนี้ตัวเล็กครับ ตัวเล็กเราไม่เอาดีกว่าเราปล่อยมันไปอึ๊บไป เพื่อจะให้มันโต ก็ไม่เล็กอะประมาณนี้ประมาณสัก2 ขีด ทำปลาเค็มได้แต่เรา ไม่เอาดีกว่า เราตกเป็นเกมกีฬาครับ มันไม่ค่อยมีปลาครับ มันมีแต่มันไม่ค่อยกินหรอก อุ้ย ปลาอะไรวะ ผิดคิวมาไงเนี่ย อันนี้ผิดคิวครับ ปลานิล นึก นินนึกคางดำอ๋อไม่ดำ ไม่ดำปล่อยไป เวลานี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ กลับบ้านแบตหมด เหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่แห้วครับ วันนี้ได้3แต้ม 3แต้ม ปล่อยไปตัวหนึ่ง รอดแห้วไปวันนี้ แล้วก็ตอนออกมาก็ไม่ได้ถ่ายไว้ เห็น ป้าแกขายของอยู่ ก็เลยถามป้าแกว่าเอาปลาไหมก็เลยให้แกไปหมดเลย ก็ผมจะเอาไปทำประโยชน์ครับ ถ้าไม่มีเกิดประโยชน์ผมก็จะปล่อยคืน อย่างน้อยก็ต้องเป็นอาหารได้ ก็รอดแห้วไปอีก1วันอีก1ทริปหลังจากที่แห้วมาตลอด สู้ๆฝากติดตามรับชม กดไลค์กด ถูกใจกด ติดตามกด ยกเลิกไม่ใช่ กดอะไรก็ได้อยากจะกดอะไรกดให้หน่อยครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้ก็มืดแล้ว โอเคครับเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย